นำภาพศพแม่น้องแตง ภาพศพแตงโมมาแถลงข่าว ส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยนะฮะเพราะว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องศพ นะผู้ตายตายไปแล้วแล้วเรามาแถลงข่าวมันเป็นการกระทำซ้ำเติมกับศพหรือไม่ เขาตายอย่างทนทุกข์ทรมานแตงโมนะครับแล้วจะมีคนเอามาแถลงข่าวซ้ำ จะทำไปเพื่ออะไรครับ นะครับถ้าจะพิสูจน์การตายก็พิสูจน์ในศาลครับไม่ควรเอามาแถลงข่าวกระทำซ้ำมันมีกฎหมายคุ้มครองศพ นะมันจะเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามศพหรือไม่ จะมีแถลงข่าวนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง นะครับเกี่ยวกับเรื่องเอาจะมีคนเอาภาพศพแตงโมมาแถลงข่าว นะครับนะแล้วก็จะมีเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการเอาศพมาศพแตงโมนะฮะ มาแถลงข่าวว่าเป็นการกระทำซ้ำต่อศพหรือไม่อย่างไร นะครับ นะ แล้วก็จะมีเรื่องทนาย <coughs> เรื่องสสเต้จะแจ้งความจับทนายเดชานะครับ นะก็วันนี้มีสองเรื่อง นะครับ นะที่จะมาเล่าแล้วก็นอกนั้นก็ให้ความรู้ทางกฎหมายกันนะครับ นะรายการทนายคลายทุกข์ก็เป็นรายการที่ให้ความรู้ทางด้านกฎหมายนะครับ เราจะคุยกันให้ความรู้ใครที่มีปัญหาข้อกฎหมายก็เบอร์โทรศัพท์อยู่ที่หน้า Facebook YouTube นะครับท่านก็โทรศัพท์มาสอบถาม ปัญหาข้อกฎหมายได้ฟรีตังเติงไม่ต้องเสีย นะครับนะ ครับไม่ต้องเสียเงินเสียทอง นะครับก็วันสองวันนี้ก็จะมีคดีความที่มาปรึกษาเยอะมากนะครับชื่อเฉลี่ยคนที่มาปรึกษาทนายคลายทุกข์ก็ประมาณวันละ300ถึง500คดีต่อวัน นะครับ300ถึง500คดีต่อวันนะครับเรื่องที่มากที่สุดก็คือเรื่องเป็นหนี้ นะครับถูกยึดรถนะครับนะพอยึดรถเสร็จแล้วก็เอารถไปขายทอดตลาดพอขายทอดตลาดเสร็จแล้วก็โดนฟ้องโดนโนติส ซึ่งทนายคลายทุกข์เนี่ยก็ได้ให้ความช่วยเหลือนะครับแล้วก็ให้ ความรู้ทางด้านกฎหมายว่าพอหลังจากเราโดนยึดรถไปแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงเพราะผมเองเนี่ย นะทำงานอยู่กับแบงก์มาประมาณ30 ปีนะทุกวันนี้ก็เป็นทนายความของสถาบันการเงินของบริษัททวงหนี้เป็นที่ปรึกษาสถาบันการเงินก็จะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะพอสมควรนะสามารถที่ช่วยพี่น้องประชาชนที่เป็นคนเช่าซื้อคนค้ำประกันได้ใครที่ฟังอยู่นะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการผ่อนชำระค่างวด นะก็โทรศัพท์มาสอบถามได้นะครับจะสอบถามในเวลาออกอากาศก็ได้หรือว่าหลังจากจบรายการแล้วก็โทรมานะครับ นะเช่นการเจรจากับไฟแนนซ์จะต้องทำยังไง นะสมมุติว่าเราจ่ายเงินไปแล้วปรากฏว่าเราจ่ายไม่ตรงงวดไฟแนนซ์ก็เอาไป ไปพักไว้นะครับไม่ นะไปตั้งบัญชีพักไว้นะ แล้วก็เหมือนกับเราผิดนัดชำระหนี้สุดท้ายก็บอกเลิกสัญญาแล้วก็มายึดรถเราไปอย่างเงี้ย ผมก็จะแนะนำแล้วก็จะทำหนังสือให้ นะทำหนังสือไปถึงไฟแนนซ์ว่าโอเคจะขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้ขอปรับขอขยายเวลาชำระหนี้ขอลดเบี้ยปรับอย่างไร นะเพราะว่าผมรู้ลู่ทางต่างๆในการเจรจากับไฟแนนซ์เพราะว่าทำงานกับไฟแนนซ์มานาน30 ปี นะครับนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องที่ได้รับการทวงหนี้นะ ใช้คำหยาบคายข่มขู่อะไรต่างๆนะครับ นะมาถึงบ้านที่ทำงานเราจะต้องมีวิธีการยังไงไม่อยากให้เขามาที่บ้านที่ทำงาน ก็จะมีวิธีการทำหนังสือถึงไฟแนนซ์ได้นะครับอันนี้ก็ได้ช่วยเหลือ FC ไปจำนวนมาก นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ได้รับความเดือดร้อนก็นะติดตามเพจทนายคลายทุกข์กันไว้ เราก็จะให้ความรู้เพราะว่าผมเนี่ยอยู่กับเรื่องนี้มานานแล้วก็นอกนั้นก็เป็นเรื่องที่กับเรื่องผู้ค้ำประกัน นะลูกหนี้ก็อยู่นะไฟแนนซ์ไม่ทวงมาทวงเราจะทำอย่างไรนะครับ ก็ ติดต่อมาหาอาจารย์เดชาก็จะให้คำแนะนำ นะสอบถามข้อกฎหมายอะไรต่างๆนะสตุ้งสตางค์ก็ไม่ต้องเสียเราก็จะให้คำแนะนำ นะครับนะ อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็โดยประสบการณ์เพราะว่าเป็นทนายไฟแนนซ์มานาน นะครับและการยึดทรัพย์พอยึดเสร็จขายทอดตลาดแล้วทำไงดี นะที่ดินของเราติดจำนองมานะครับแล้วก็ไฟแนนซ์ก็จะมายึดทรัพย์ที่ติดจำนองของเราได้ไหม รถติดไฟแนนซ์ยึดได้ไม่ได้จะให้คำแนะนำหมด นะเบอร์โทรอยู่ที่หน้า Facebook YouTube อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่นะแต่ละวันนี่นะสอบถามเยอะ นะครับคนที่เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องหนี้เรื่องสินที่สอบถามมาที่ทนายคลายทุกข์เยอะแยะมาก มากจริงๆเพจของเราก็จำเป็นจะต้องมีต่อไปนะครับนะ inbox มาก็ได้โทรมาก็ได้นะครับเบอร์โทรอยู่ที่หน้านะนอกนั้นก็เป็นเรื่องที่ได้รับหมายเรียกตำรวจ นะไม่ว่าคดีหมิ่นประมาทคดีลักทรัพย์ฉ้อโกงยักยอกได้รับ หมายเรียกจากตำรวจทำไงนะก็อันดับแรกต้องปรึกษาทนาย นะหาทนายไปเป็นเพื่อน นะครับอย่าเพิ่งให้การนะครับไปคุยกับทนายก่อนว่าเราจะต้องทำอย่างไร ข้อเท็จจริงต่างๆนะเพื่อผลประโยชน์ทางคดีนะครับนะฮะนะแล้วก็ในแต่ละโรงพักสน. ติดขัด นะตำรวจทำงานช้าหรือว่าอะไรต่างๆที่คิดว่าต้องการให้ผมประสานงานทุกโรงพักทั่วราชอาณาจักร นะครับใครที่เป็น FC ทนายคลายทุกข์ในการประสานงานตำรวจทุกโรงพักเนี่ยท่านจะได้รับความเป็นธรรม นะครับเพราะว่าผมเนี่ยสามารถจะยกหูไปหาในแต่ละโรงพักได้ นะไม่ว่าโรงพักนั้นจะอยู่นาราธิวาส อยู่มหาสารคามหรือภูเก็ตยกหูได้เลย ประสานงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ได้ คดีไม่คืบหน้าแจ้งความแล้วตำรวจเฉย นะครับ นะร้องเรียนก็เฉยอะไรก็เฉยปุ๊บเนี่ยก็แจ้งมา พอแจ้งมานะครับทนายเดชาก็จะประสานงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อันไหนถ้าเกิดมันมีปัญหาหนักหนาก็แจ้งไปที่โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรียิ่งยศ ท่านเป็นโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านก็จะประสานงานแต่ละโรงพักให้ทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นใคร FC ทนายคลายทุกข์สบายนะครับติดต่อราชการนะครับนะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยหน่วยงานไหนอบต.อะไรได้ผมช่วยประสานให้หมด นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีนะครับของท่านที่ติดตามทนายคลายทุกข์เบอร์โทรก็อยู่ที่หน้า Facebook YouTube อันนี้ก็ฝากไว้ เรื่องตอนนี้ที่เยอะๆก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการแย่งมรดกเยอะวันๆนี่แย่งมรดกกันเยอะมาก สมัยนี้ก็หลายๆคนก็ไม่ค่อยคิดทำมาหากินแล้วก็เน้นอย่างเดียวก็จะแย่งทรัพย์สมบัติมรดกพ่อแม่ตายนี่ก็ฟ้องร้องกันเต็มไปหมด นะครับที่สำนักงานนี่ก็มี คนมา ขอคำแนะนำเยอะเรื่องมรดกนะพอตายแล้วไม่ทำพินัยกรรมไว้ พี่ชายคนโตก็ไปขอจัดการมรดกว่าเป็นผู้จัดการมรดกเอาทรัพย์สินไปใช้หมดเลยคนอื่นจะทำยังไง นะครับเรื่องมรดกนี่มันใหญ่นะฮะ ผัวเมียเลิกกันไม่จดทะเบียนสมรสจะแบ่งทรัพย์สินยังไงต่างๆนี่ก็ท่านสอบถามได้เบอร์โทรอยู่ที่หน้า Facebook YouTube อันนี้ก็ฝากไว้ว่ารายการเรานั้น นะครับยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือทุกเรื่อง นะโทรมาปรึกษานะครับสตุ้งสตังไม่เราเป็นการให้ความรู้ ให้ข้อแนะนำ นะครับท่านจะได้ไปดำเนินการต่อนะครับมาเป็นรายการที่บริการสังคม ให้คำแนะนำนะครับนะเรื่อง คดีความต่างๆที่ท่านกำลังประสบพบ นะได้รับหมายศาลบ้างนะส่วนใหญ่เนี่ยได้รับโนติสทนายต้องทำยังไงอยู่เฉยๆได้ไหมบางเรื่องก็ควรอยู่เฉยๆแต่บางเรื่องก็ต้องโต้แย้งถ้ามันไม่เป็นความจริงเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆนั้นท่านก็นะ สอบถามได้เบอร์อยู่ที่หน้าจอนะครับ วันนี้ผมคุยสั้นๆนะครับอีกเรื่องนึงเดี๋ยวผมจะมีแถลงข่าวเรื่อง นะเขาบอกว่าจะมีการนำภาพศพแม่น้องแตง ภาพศพแตงโมมาแถลงข่าว ส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยนะฮะเพราะว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องศพ นะผู้ตายตายไปแล้วแล้วเรามาแถลงข่าวมันเป็นการกระทำซ้ำเติมกับศพหรือไม่ เขาตายอย่างทนทุกข์ทรมานแตงโมนะครับแล้วจะมีคนเอามาแถลงข่าวซ้ำ จะทำไปเพื่ออะไรครับ นะครับถ้าจะพิสูจน์การตายก็พิสูจน์ในศาลครับไม่ควรเอามาแถลงข่าวกระทำซ้ำมันมีกฎหมายคุ้มครองศพ นะมันจะเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามศพหรือไม่ นะภาพศพแตงโมเนี่ยมันไม่ใช่ภาพที่น่าดูนะภาพคนตายเขาเสียชีวิตไปแล้ว แล้วยังมี คณะหนึ่ง ไม่รู้คณะไหนนะครับบอกว่าจะเอาภาพศพมาแถลงข่าวจะทำไปเพื่ออะไรครับ จะพิสูจน์การตาย ก็เอาไปแสดงที่ศาล แต่ถ้าต้องประการการกระทำดังกล่าวถูกตั้งคำถามว่าเป็นการประจานศพหรือไม่ เป็นการกระทำซ้ำต่อศพหรือไม่ถ้าเรารักแตงโมไม่ควรเอาภาพศพแตงโมมาแถลงข่าว นะเพราะว่ามันหมิ่นเหม่ในการที่จะมีความผิดเกี่ยวเรื่องการดูหมิ่นเหยียดหยามศพไหม นะเขาตายเขาเสียชีวิตไปแล้วภาพมันก็ไม่ได้สวยงาม เราเอาศพมา แถลงข่าวเพื่ออะไรครับ ฝากไปยังบรรดาคณะที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย หรือด้านวิศวกรรมทั้งหลายของคุณแม่แตงโมคิดดีๆนะครับเป็นการกระทำซ้ำต่อศพหรือไม่คนตายไปแล้ว นะอย่างทนทุกข์ทรมาน ตกน้ำจมน้ำตายไปแล้วยังมีคน นะเอามาประจานผ่านสื่ออีกมันจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องไหมบรรดาที่ปรึกษากฎหมายทั้งหลายของคุณแม่แตงโมลองไปคิดทบทวนดู นะครับท่านทำไปเพื่ออะไร นะครับนะ เป็นการ ทำร้ายเขาอีกครั้งหรือเปล่าเป็นศพแล้วยังมาทำร้ายอีกหรืออะไรต่างๆนะมันมีกฎหมายเกี่ยวกับกฎหมายอาญานะครับเกี่ยวกับเรื่องการกระทำเกี่ยวกับศพ มันนะเป็นการกระทำศพให้เสียหายเป็นการดูหมิ่นเกียรติชังทำให้คน รู้สึกไม่ดีกับศพ ทำไปเพื่ออะไรครับ นะ เขาฝากไว้นะครับทำไปเพื่ออะไรนะครับมีความผิดตามกฎหมายนะกฎหมายอาญานะแล้วก็พรบคอมนะมาตรา14นะ การนำภาพศพมาเนี่ยแล้วมันดูไม่ดีเนี่ย มันอาจจะทำให้ ประชาชนตื่นตระหนกตกใจ มีโทษจำคุก5ปีนะไปดูพรบคอมมาตรา14นะเพราะฉะนั้นก็ฝากบรรดาที่ปรึกษากฎหมายถึงแม้ท่านจะไม่ได้เรียนจบกฎหมายแต่ท่านคิดดูว่าการเอาภาพศพแตงโมมาแถลงข่าวเป็นการประจานศพใช่หรือไม่ ตอนเขามีชีวิตเขาก็ลำบาก ตกน้ำไปก็โอ้โหกว่าจะตายกว่าจะอะไรต่างๆเนี่ยในแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็ลำบากแล้ว ตายไปแล้วยังมีคนมาประจานกระทำซ้ำกับภาพศพของเขาอีก นะระวังพรบคอมนะฮะใครถ่ายทอดสดการอะไรต่างๆนะฮะ สื่อทีวีต่างๆก็จะมีกสทช.คอยดูแลอยู่ก็อาจจะผิดจรรยาบรรณอาจจะมีความผิดโดนปรับโดนอะไรต่างๆนะ แล้วก็ช่อง YouTube ต่างๆเนี่ยเขาก็อาจจะทำการ นะ ระงับช่องของท่านนะเอาภาพศพเอาอะไรมาแสดงเนี่ย ผมส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยนะผมมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมถ้าคุณอยากจะหาสาเหตุการตายเนี่ย นะฮะ คุณก็เอาภาพศพไปแสดงในศาล การเอาภาพศพน้องแตงโมมาประจานผ่านสื่ออันนี้ผมถือว่าเป็นการกระทำซ้ำเป็นการข่มเหงรังแกศพ นะก็ฝากไว้ด้วยนะทั้งพรบคอมและยังมีมาตรา16นะเอาภาพศพภาพผู้ตายเนี่ย มาแถลงข่าวเนี่ย นะมันทำให้เกิดความอับอาย ก็มีความผิดอีกนะมีโทษจำคุกอีกนะครับ3 ปีนะไปดูนะครับมาตรา16นะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังคณะที่ปรึกษากฎหมายไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองยูทูบเบอร์ทั้งหลายนักการเมืองชื่อดัง นะครับ นะใครที่แนะนำให้เอาภาพศพมาแถลงข่าวมาประจานผ่านสื่อเนี่ยส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเป็นการกระทำซ้ำเติมดูหมิ่นเหยียดหยามศพ นะครับทำให้ประชาชนตื่นตระหนกแล้วก็ทำให้เป็นที่น่าอับอายเสื่อมเสียชื่อเสียง นะมันทำแล้วมันได้อะไรขึ้นมา ก็อยากจะถามฝากไว้แค่นี้นะครับนะเรื่องนี้นะครับฝากพี่น้องประชาชนลองคิดดูนะทำเพื่ออะไร อยากจะค้นหาความจริงก็เอาภาพไปแสดงที่ศาลนู่น เรื่องต่อไปกรณีที่นะคณะที่ปรึกษากฎหมายของแม่น้องแตงโมจะแนะนำ นะหรือจะเรียกยุยงส่งเสริมเนี่ยให้แม่แตงโมฟ้องดำเนินคดีฆาตกรรมหรือคดีทำร้าย ก็ฝากไปถึงแม่น้องแตงโมด้วยความเคารพผมยกมือไหว้นะครับคุณแม่ดูดีๆนะครับ การฟ้องคนบนเรือว่ามีเจตนาฆ่าหรือเจตนาทำร้าย นะคุณแม่ต้องถาม คณะที่ปรึกษากฎหมายไม่ว่าจะเรียนจบกฎหมายหรือไม่ว่าเขามีหลักฐานมีพยานยืนยันไหมว่าใครเป็นคนฆ่าใครเป็นคนทำร้าย ถ้าไม่มีพยานหลักฐานฟ้องไปมันก็นะโอกาสที่ศาลยกฟ้องก็มีเยอะ และคุณแม่ก็เสี่ยงในการที่จะถูกฟ้องกลับ นะและอีกอย่างคำฟ้องเนี่ยในกรณีที่คุณแม่ฟ้องเนี่ยกับของพนักงานอัยการมันต้องไม่ขัดกันนะ ถ้าคุณแม่ฟ้องแล้วมันขัดกัน นะฟ้องแล้วขัดกันเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะนะคุณแม่ก็จะไม่สามารถขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับอัยการเท่ากับว่าในคดีอัยการฟ้องเนี่ยในวันที่23มิถุนายนเนี่ยคุณแม่ก็จะเข้าไปโจทก์ร่วมกับอัยการไม่ได้คุณแม่ทราบหรือเปล่าคุณแม่ต้องถามคนที่เรียนจบกฎหมายนะอย่าไปถามคนที่เรียนจบวิศวะ นะได้ข่าวว่ามีคนเรียนจบวิศวะ2 คนเนี่ยเป็นที่ปรึกษาคุณแม่คุณแม่ต้องถามคนที่เรียนจบกฎหมายว่า ถ้าคำฟ้องของคุณแม่เป็นเรื่องเจตนาทำร้ายหรือเจตนาฆ่าคุณแม่ฟ้องตรง แล้วคุณแม่จะไปขอเข้าไปโจทก์ร่วมกับอัยการได้อย่างไรในเมื่ออัยการฟ้องเรื่องประมาท นะครับ นะครับนะคุณแม่ลองไปถามคนที่เรียนจบกฎหมายว่า ถ้ามันขัดกัน อัยการเขาก็จะยื่นคำร้องคัดค้านการขอไปโจทก์ร่วมและคุณแม่ก็ไม่สามารถเข้าไปยุ่งในคดีของอัยการได้เลยคุณแม่จะเป็นได้แค่ผู้เสียหายคุณแม่ทราบหรือยังครับ นะทราบหรือเปล่าครับ ถ้าคุณแม่ฟังอยู่คุณแม่ลองไปคิดนะครับผมไม่เคยอยากเข้าไปยุ่งอะไรกับคดีคุณแม่หรอกแต่ผมให้ความรู้ทางกฎหมายกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ฝากไปยังคุณแม่ด้วยถ้าคุณแม่ฟ้องคนบนเรือ เจตนาทำร้ายหรือเจตนาฆ่าอัยการฟ้องประมาทมันก็ขัดกันถึงเวลาคุณแม่จะให้ทนายความของคุณแม่ ไปร้องขอเป็นโจทก์ร่วม อัยการค้านแน่นอนเพราะว่า ความเห็นมันต่างกันคดีอัยการเสียหายศาลต้องยกคำร้องคุณแม่จะไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งในคดีอัยการเลย นะครับนี่คุณแม่ทราบหรือเปล่ามีใครบอกไหมข้อที่สองคุณแม่ฟ้องตรง นะฟ้องว่าทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ความตายอะไรต่างๆเนี่ยเจตนาทำร้ายเจตนาฆ่า แล้วคุณแม่จะไปเอาพยานหลักฐานที่ไหนมานำสืบ ว่า ใครเป็นคนทำร้ายร่างกายหรือใครเป็นคนฆ่าแตงโมคุณแม่มีพยานหลักฐานไหมแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปเรียกสำนวนจากอัยการมาได้นะคุณแม่ทราบหรือเปล่าครับอัยการก็ไม่ให้หรอกเขามีกฎหมายคุ้มครอง นะ เอกสารหลักฐานต่างๆสำนวนอัยการเขาไม่ให้ นะครับคุณแม่ทราบไหมเพราะว่าเขายังพิจารณาคดีไม่เสร็จเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็จะไม่มีพยานหลักฐานไปไต่สวนสุดท้ายถ้าเกิดคดียกฟ้อง คุณแม่ก็จะเสียหายและถ้าเกิดยื่นฟ้องวันนี้ก็จะนัดพิจารณาไต่สวนในปีหน้าคุณแม่ทราบหรือเปล่าครับศาลจังหวัดนนทบุรี นะอัยการยื่นวันที่23มิถุนายนนะแล้วก็เสร็จแล้วก็นัดปีหน้า คดีของอัยการเนี่ยคาดว่านะครับเป็นการพิจารณาคดีต่อเนื่อง นะคดีแตงโมนะครับอัยการฟ้องคดีจะจบสิ้นการสืบพยานประมาณเดือนเมษา คุณแม่ทราบหรือเปล่าคุณแม่ไต่สวนทันเหรอกว่าจะมีมูลน่ะ นะแล้วก็จำเลยตั้งหลายคนน่ะทนายตั้ง5-6 คนน่ะ นะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการไต่สวน คุณแม่ทราบหรือเปล่ามีคนที่เรียนจบกฎหมายบอกคุณแม่หรือยัง คดีแตงโมน่าจะจบประมาณเดือนเมษาของปีหน้าอัยการฟ้อง23มิถุนาจบประมาณเมษาปีหน้าคุณแม่ทราบไหมคุณแม่จะไต่สวนทันเหรอแล้วก็จะไปขอออกหมายเรียกพยานต่างๆจากอัยการเขาไม่ให้ครับ เพราะเขาอ้างกฎหมายเนื่องจากคดีของเขายังไม่จบจะไปขอเรียกพยานหลักฐานต่างๆของอัยการมาในคดีของคุณแม่ไม่ได้ คุณแม่ลองถามคนเรียนจบกฎหมายดูนะถ้าสิ่งที่ผมพูดไม่เป็นความจริงนะ นะให้โต้แย้งเลยเอาคนที่เรียนจบกฎหมายมาโต้แย้งกับผม สิ่งที่ผมพูดนี่เป็นการให้ความรู้ทางกฎหมายไม่ได้ไปยุแยงตะแคงรั่วไม่ได้เข้าไปยุ่งกับ คุณแม่แต่เป็นการให้ความรู้ ผมยังรักคุณแม่เหมือนเดิมไม่ว่าคุณแม่จะบอกว่าไม่รักผมหรืออะไรต่างๆนะครับคุณแม่นี่ให้ความรู้นะพี่น้องประชาชนนะครับ อัยการฟ้องประมาท ผู้เสียหายฟ้องเจตนามันก็ไปกันไม่ได้ ผู้เสียหายฟ้องเจตนาผู้เสียหายจะไปเอาพยานหลักฐานที่ไหนมายืนยันว่าจำเลยเป็นคนฆ่าหรือเจตนาทำร้ายผู้ตายไม่มีพยานหลักฐานศาลก็ยก ของผมก็มีคดีอยู่อยากดูก็ได้เป็นคดีลักษณะแบบนี้เลยไม่มีใครรู้เห็นเหตุการณ์มีแต่บาดแผล นะแล้วก็ไปเบิกความว่าบาดแผลน่าจะเกิดจากการกระทำของจำเลยน่าจะแต่ไม่มีคนเห็นไม่มีประจักษ์พยานไม่มีคลิปไม่มีอะไรมันก็เป็นไงล่ะ มันก็ยกฟ้องคดีก็เสียหายแล้วเมื่อฟ้อง คู่ไปกับอัยการอัยการก็ไม่ให้เขาเป็นโจทก์ร่วมก็เป็นได้แค่ผู้เสียหายทำไปทำมานะคดีมันจะเสียหายทั้งสองคดีหรือเปล่าศาลจะสงสัยว่าแตงโม เป็นอะไรตาย นะตกหัวเรือตกท้ายเรือสอง โดนเรือชนหรือเปล่าสามตกบนถูกฆ่าบนบกหรือเปล่าสี่ถูกฆ่าในเรือหรือเปล่าทำไปทำมาไม่รู้ว่าเป็นอะไรตายศาลก็ยกฟ้อง <coughs> แตงโมก็ตายฟรีหรือเปล่าแต่คุณแม่ก็ไม่ได้สักบาท200 ล้านก็ไม่ได้คุณแม่ทราบหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ผมให้ความรู้ทางกฎหมายกับพี่น้องประชาชน หลายๆคนเนี่ยนะครับอยู่ในโซเชียลนี่เก่งจริงๆเลยครับ นะโน้มน้าวนะ อะไรต่างๆเยอะแยะมากไปเป็นวีรบุรุษคอยดูนะครับหลังวันที่23มิถุนายนนะครับ นะคนที่เกี่ยวข้องคดีแตงโมจะถูกดำเนินคดีจำนวนมาก นะครับถึงวันนั้นศาลยุติธรรมจะเป็นคนตัดสินว่าใครผิดใครถูกคดีแตงโมนะรวมถึงบรรดาที่ปรึกษาทั้งหลายด้วยหลัง23มิถุนาคอยดู อันนี้ผมให้ความรู้กันนะครับเต็มที่ตรงไปตรงมานะการเป็นวีรบุรุษอยู่ในมือถือหรือโซเชียลกับชีวิตจริงมันต่างกัน นะอย่างผมเนี่ย ชีวิตจริงก็ได้รับความเคารพนับถือมีงานมีการทำเต็มที่ไม่ได้มีปัญหา แต่ในมือถืออาจจะมีคนที่เขาอาจจะเห็นต่างกับเรา นะและวิพากษ์วิจารณ์เราบ้างก็ว่ากันไปไม่ซีเรียสอะไรแต่ชีวิตจริงผมมีความสุขความเจริญมีงานทำมีหน้าที่อะไรเยอะแยะแต่ในมือถืออาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราผมไม่ได้ว่าอะไรแต่จำไว้นะครับ พยานหลักฐานจะเป็นการพิสูจน์ว่าแตงโมเป็นอะไรตาย นะพยานหลักฐานนะครับไม่ใช่กระแสนะครับไม่ใช่ว่ามี FC เยอะมีกระแสเยอะแล้วก็ชนะคดีในศาลโซเชียลแล้วจะไปชนะคดีในศาลยุติธรรมไม่จริงนะ ก็ฝากไว้แค่นี้ว่าการติดตามข่าวสารทางโซเชียลต้องมีสติ นายอัจฉริยะถ้าเขามีพยานหลักฐานจริงเขาเปิดเผยไปแล้ว มันแสดงให้เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่า นายอัจฉริยะไม่ได้มีพยานหลักฐานว่าใครเป็นคนทำร้ายแตงโมใครเป็นคนฆาตกรรมแตงโมมันจบแล้ว นะใครดูนะครับหลังจากวันที่23มิถุนาปุ๊บเนี่ยคดีความจะตามมา คนที่นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์คนที่ไปแจ้งความเท็จ นะคนที่ไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมต้องได้รับโทษตามกฎหมายถ้าเป็นสสนักการเมืองก็ต้องถูกเป็นไงฮะ นะถอดถอนจากความเป็นสสนะตัดสิทธิทางการเมืองผมไม่ปล่อยคนเหล่านี้ไว้ นะใครก็แล้วแต่ไม่ว่าเป็นนักการเมืองเป็นยูทูบเบอร์นะทำลายกระบวนการยุติธรรม นะใช้ข้อมูลเท็จ นะ ชี้นำสังคมอะไรต่างๆเนี่ยเสียหายเนี่ยนะผมไม่ปล่อยไว้ผมก็จะประสานงานกับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองดำเนินการให้ถึงที่สุดไม่ต้องห่วงครับ นะหลายๆคนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับใครติดตามทนายคลายทุกข์ไม่ต้องผิดหวังผมไม่คนตรงไปตรงมา และผมไม่ได้สนใจอะไรต่างๆนะผมเป็นทนายก็ดูตัวบทกฎหมายดูพยานหลักฐานแค่นั้น นะและผมมีความสุขดีเมื่อเช้าก็ไปออกกำลังกายเจอพรรคพวกเยอะแยะมากมาย นะชีวิตจริงเรามีความสุขคนที่รักเราเยอะแยะมากมายส่วนในมือถือในโซเชียลอาจจะมีคนที่เห็นต่างก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับคอมเมนต์ต่างๆอ่านแล้วมันสะเทือนใจมันรู้สึกว่าไม่สบายใจเราก็ไม่อ่านผมไม่เคยอ่านคอมเมนต์ นะเป็นหน้าที่ของแอดมินเพจทนายคลายทุกข์ก็ไปอ่านคอมเมนต์มาอันไหนไม่ดีก็ลบออก นะครับนะแต่เราก็ไม่บล็อกก็ลบออกไปแค่นั้นเองนะครับนะเพราะฉะนั้น นะใครจะมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรผมไม่ได้อ่านก็ไม่ได้มีความทุกข์ขณะที่จัดรายการไลฟ์สดเราก็ไม่อ่านนะ ใครรักผมชอบพอผมก็โทรศัพท์มาหาผมใครต้องการปรึกษาคดีนะขอคำแนะนำตามกฎหมายต้องการให้ผมช่วยเหลืออะไรนะก็มีเบอร์อยู่แล้วนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ นะครับหรือ inbox มาได้นะหรือมาหาผมที่สำนักงานที่รามอินทรา 52/1 ซอยโรงพยาบาลสินแพทย์ก็มาหาได้ทุกวันก็วันนี้ก็เอาสั้นๆเดี๋ยวผมมีคิวนัดผู้สื่อข่าวแถลงข่าวก็วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ว่าขอให้ทุกคนมีความสุขในวันเสาร์จุกรูจุกรู จุกรูนะครับไปแล้วครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับนะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา